ขอบคุณผู้นำนะครับ ขึ้นกันอีกแล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของราคาน้ำมันนะครับ ขึ้นทีละ1 บาท ลงทีละสลึง <laughs> สุดยอดมากนะฮะ เศรษฐกิจไทยคึกคัก รัฐบาลชนะประชาชนคงแพ้ ขอแค่ได้อยู่ ขอบคุณครับลุงตู่ที่อยู่ยืนยาว <laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องน้ำน้ำคนรักของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้พามาดูรถสวยๆครับนี่พี่คนขับใจดีมากให้รีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าฮีโน่ โดมิเนเตอร์500ผม คันนี้เป็นเครื่อง155หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยรถมาทำไฟหลังนะครับนี่รีวิวหน่อยนะ นี่คันนี้จะแต่ง มาดูคันอะไรแต่งกัน ข้างหน้าเป็นโครเมียมเป็นเลสแล้ว นี่ก็ใส่เลส แล้วก็นาซา หลายตัวเลยครับ นี่แล้วก็ดาวทั้งหมด6ดวงนะครับ กันชนเลส ไฟปาตานี่กระจกนาซานะครับ แล้วก็ด้านข้างใส่เลสด้วยครับนี่ใส่นะครับนี่ กันที่ติดประตู ฝาครอบครับสวยๆกันเลย นี่แล้วก็ประตูก็จะใส่ครอบเลสเรียบร้อยสวยงามครับผม กระบะ น่าจะเป็น210คิดว่าหรือไม่ก็175นะครับ นี่เก็บไฟหลังเนาะ อันนี้วิ่งดินไหนนี่ อ๋อไปกรุงเทพมาครับ เดี๋ยวเลยไปไหนดิ เลยโดมิเนเตอร์อีกดิตัวไหม เนี่ย เดี๋ยวเลย อองเดี๋ยวจ้านี่ โอ้ควางเลย เดี๋ยวดิ นี่ใครอยากเห็นนะ นี่ครับผม หัวเกียร์ยาวมากโอ้เบาะโอ้กว้างมาก ดูตาดีครับ เบรกมือนี้ทั้งหมด6เกียร์นะครับ ทั้งหมด6เกียร์ คันนี้หน้าปัดอยู่ที่160นะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับฮีโน่ตัวใหม่จะเป็นอย่างนี้เลย กว้างมากทุกคน มุมมองก็ง่ายนะครับไม่ถือว่า มองยากนะครับผม สายชาร์จนี่มี USB มีเนี่ยวิทยุ นี่มีขาตั้งด้วยครับนี่ ถ้าแหนบตรงนี้ก็ได้ครับไลฟ์สดได้เลยนะเนี่ยถ้าไลฟ์สดในรถก็ไลฟ์ได้เลยเนี่ยมีตัวช่วยนี่ ปลอกพวงมาลัยเขียว เดินมาภายในแต่งสภาพภายนอก นี่ข้อควรระวัง สวยครับสวยสวยสวยมาก หอมมากรถโอ้มีน้ำหอมครับหอมมาก สุดยอดครับผม นี่ อันนี้ยกดำ ตัวยกดำนะครับ เป็นโมหมุนนะครับตัวนี้ สวยมาก แต่ก็ด้านข้าง นี่ครับไฟ ครอบปัดน้ำฝน กระจกนาซาทั้งหมดน่าจะหลายบานไม่เท่าว่าเท่าไหร่นะนับไม่ถูก ด้านข้างก็ใส่เลสต่างกันเลยนี่นะ <laughs> ครับจอบเลสนี่นะอันนี้วิ่งกับนั่นเอ็กกันไหมนี่ได้ติดติ๊กเกอร์กันนี่
วิ่งวังที่เขาไม่ได้หรอกนะ
อ๋อครับเล่นติดอยู่นี่ไงกับนั่นเอ็กเนี่ยทีมเดียวกันเลย ท่อมใบเทเลอร์เมกา514เกินตัวอะไรนะกันนี้210ไหม
ไม่เลยอ่ะ
อ๋อ105อ๋อหน่วยอย่างใจต้อง100ทิปปกติบุญต้อง100ทิปเลย
มันขุนตัวเลย
ครับ155ผม นี่ผมก็ชอบนะ โอ้ตัวไม่เหมือนตัวเก่านี่นะอันนี้ตัวไม่เลย
ไอ้นี่มันเป็นตัวไม่เดี๋ยวเครื่องขุนตัวครับเครื่องตัวเดียวกันเดี๋ยวมูนมันตัวนี้กัน
สวย อ๋อครับ
เดี๋ยวม้วนเดี๋ยว
ครับ สวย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  รอ
โอ้ยที่ว่าตัวนู้นจัง
<laughs> นี่แหละรถสวยของภาคใต้ครับ แต่
ที่ได้อย่างนั้น
มันโป่งนะเนี่ย นี่ครับเก็บไฟอยู่ นี่
ไปเปิดไฟเลยมันไม่ว่างได้ป่ะนี่
มันไม่ว่างตรงกลางคืน ตรงไปติดเบอร์ได้แบบนั้นนี่ เก็บไฟครับเก็บไฟ นี่แหละรถใต้ปัดลุง <laughs> อันนี้ไม่ได้ใช้ปลายอย่างหน้าไหนว่าตัวนี้
ไม่ได้ดิครับ
อ๋อ นี่ อันนี้ล็อกกี้ใกล้นี่กันนี้รถกันไหนอ่ะนี่รถบัสไหน
ของปีก็
อ๋อนี่ของเบียร์
ว่ามาแต่ไม่บีมต่ำด้วย
อ๋อ อันนี้ของบีม
ไม่ก็ ที่บ้านนี้ก็แหละมัน ไม่ตา
อันนี้ล็อกกี้นี่นะ อันนี้นำไฟกัน เดี๋ยวดูล็อกกี้หน่อยสิ ดูล็อกกี้หน่อย นี่เทเลอร์10 ล้ออันนี้มันทำไฟด้วยเก็บไฟด้วย เนี่ยเก็บไฟด้านในครับ กำลังเก็บรายละเอียดอยู่เลยครับ นี่กำลังเก็บชุดไฟอยู่นะครับ นี่ล็อกกี้ครับน่าจะเป็น195ครับน่าจะเพราะคันนี้เคยเจอแล้ว น่าจะเป็น195ทางผม นี่ครับฝั่งคนนั่ง ก็กว้างเช่นกันนะ นุ่มมากบอก อันนี้พับอันนี้เบาะ3ที่นั่งมาทั้งหมด3ที่นั่งจะเป็นตอนเดียวนะครับอันนี้พับเก็บได้นะครับ นี่พับเก็บได้ นี่ จะตั้งวางอะไรก็ได้ได้หมดเลย แสดงว่าคันนี้น่าจะซื้อมาใหม่นะเนี่ยสียังใหม่เลยสะอาดเลย 9.9
บัตรเปลี่ยนเลย ออกจากทางนี้มาไว้เลยว่าตรงนี้ ตัดเล็กมาเจือมถุงล้างเลย
ใช่กุญแจ
มันเจือมมาติดไปเลยกับการกล้าละ
อันนี้ตากับก้อยลอยนะถามมันจะดำตัว
สหายต้นเมาวะ155นะครับผมไม่ใช่210นะโอ้ยทุกคนเอ๊ะโดมิเนเตอร์มันมี210ด้วยอ่ะว่ามี155ด้วย แสดงว่าเราจะมี3ตัวมั้งต้องไป search เพิ่ม อาจจะถ่ายรูปก่อนเป็นปกคลิป รถสวยเนี่ยดูครับรถสวยจังหวัดphatthalungครับผม นี่รถภาคใต้ของเราก็ประมาณเนี้ยจะเป็นสีขาวกระบะสูงเงี้ย3 เมตรเนี่ย นะครับสวยมากเนี่ยจะเป็นกระบะอย่างเงี้ย สวยครับสวยฮีโน่ตัวใหม่นี่เป็นตัวใหม่ของฮีโน่เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็น FC9J อะไรเงี้ย พวกเมก้าเงี้ยหัวซีรีส์หน่อยอะ แต่ตัวใหม่รู้สึกว่าสะดุดตาดีดูแล้ว คันนี้น่าจะเป็น1 ปีเต็มนะครับนี่ดูท่าแล้วนี่ใช้งานมา ไฟแต่งไฟ
ตั้งไม่รู้ตั้งกลางไม่เพียง เดี๋ยวบีม
เนี่ยไฟเปิดสวิตช์แล้ว นี่ อันนี้แต่งนะครับนี่ สวยไหมสวยไหมนี่เปิดไฟอาจจะไม่สว่างหน่อยนะต้องดูกลางคืนอ่ะ นี่ไฟเขียวไฟเขียวนี่มีไฟล่างครับนี่ อันนี้เป็นหลอดนะครับ นี่ไฟหลอดนี่ อ๋อต่อหลอดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยมองกลางคืนสว่างแน่นอนนะ คันนี้ เดี๋ยวดูไฟหลังครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่จะไฟข้างนะโอ้เขียวครับ สวยสวยสวย นี่มีไฟด้วยครับทุกคนนี่มีใต้เนื้อใส สวยครับสวย
เมื่อไหร่จกมันยาวมัน
เนี่ยไฟหลัง
ไอ้นี่จกไอ้นู้นไว้เนี่ยก็เหยียดก้าได้ก้าญี่ปุ่นไว้ดิ
ไม่ ก็เหมือนกันเลยดอกจอกก็เหมือนกันแต่ไอ้นู่นมันออก
เนี่ยครับทุกคน โอ้ว่างเลยนี่นะรอดนี้
อยู่โน่เมื่อเลย
มวกคนละรุ่นกัน
เนี่ย
มัน
โอ้กลองจัดวะถ้าผมมองจริงมองไม่จัด
ตัวรถนี่
ไม่มวก
โอ้โหมันเลือดดินะ
โอ้
มันมวกมัน
อันนี้อะไรนี่อ๋อหลอดอ๋ออันนี้หลอดใกล้นี่ต่างกัน
ฮะ
อันนั้นกันกว่า
รถติดบ้าน
อ๋อเราติดงานกัน
มัน
โอ้
รถกูนั่นก่อนติดตั้ง
โอ้ช่วยเลยเนี่ยนะได้ปลาอย่างโอ้อะไรดิ ดูในจอเตียบเลยนะกันนุ่งกี่แรงนี่
ตรงที่เปิดเนอะ
โอ้ตรงทิปอ๋อกวางว่านะ โอ้
ช่วงเราไม่ได้ดีเลยแต่ว่าถ้า
แต่ได้ปลายยางนี่ล้อ
มันอยู่ตรงนี้กันเลยเด็กนะ
ได้ครับ
ปิดกันอยู่ตีก็เดี๋ยวคิดเดี๋ยวนี้
แต่ได้ปลายยางนี่ล้อเลยนี่ อันนี้ปลายยางลังกันนี่
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี้ว่ากันนะ
มีนะครับนี่หัวเขาใส่อีก ซ่อนเต็มหมดเลยครับ เต็มมาด้วยไฟเขียวสงสัยจะชอบครับ
นี่อยู่
นี่ด้านข้างใส่สองหลอดนะครับนี่เป็นหลอดซ่อนไว้เลย
ก็ตามมา
ไป <laughs> โอ้ฝั่งเตี้ยเครื่องที่ โอ้เป็นเครื่องแบบนี้เลยนะรอยอา
ไม่ลูก
แน่นอนแน่นอน
เดี๋ยวกูจะได้บอก
โอ้เบิ้ลที่เบิ้ลที่เบิ้ลที่ เบิ้ลที่เบิ้ลที่ฝั่งเบิ้ลเดียน ว้า เอ๊ <laughs> โอ้เครื่องแรงนะ
โอ้ยเดี๋ยว
ตามจ่าดิ ตามจ่าตามจ่าอีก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 ดิ <laughs> อันนี้วิ่งบอไหมครับนี่ อันนี้เป็นวิ่งเดียวบอไหม อ๋อครับ ตามจ่าอีกดิ <laughs> ไปครับผมจุกเตียผมเดินทางครับผม โอ้โหสามชาขอบคุณนะผม อันนี้เป็น155ผมอ๋อเครื่อง155คันนี้ไม่ใช่210นะแสดงว่ามีอีกตัว ไป เอาแล้ว โดมิเนเตอร์ของเรานี่สวยไหม255นะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง155แรงม้า จัดไปครับผมเดินทางปลอดภัยครับ <laughs> ไปครับผม <laughs> กลับเดินทางปลอดภัยกับผมกับผม <laughs> ไปแล้วผมเดินทางปลอดภัยครับผมเสร็จแล้วผม เครื่อง155ผมอ๋อเครื่อง155มองไม่เหมือน210แบบเสียงผมว่าอยู่ ไปแล้ว รถสวยๆจังหวัดphatthalungครับผม เดินทางแล้วผมสวัสดีครับ